สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ เกมหรรษากับครูเจมส์ลพบุรีนะครับ ก็ได้กลับมาพบกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาเล่นเกม อี พี ที่สี่นะครับ เกมเปิดภาพสำนวนไทยชุดที่สี่นะครับ อ้าวครูเจมส์ทำเกมนี้มาห้าชุดรวดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มภาพที่หนึ่งกันดีกว่านะครับ อ้าวภาพที่หนึ่งนะครับ นักเรียนขอหมายเลขอะไรครับ อ้าวหมายเลขห้ายอดฮิตเหมือนเดิมนะครับ อืมยังตอบไม่ได้มีใครขอภาพอะไรเพิ่มครับ ภาพที่สี่นะครับ อ้าวเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าเป็นไก่นะครับ ตอบได้หรือยังครับ อ้าวถ้ายังมีคนขอเปิดภาพที่สองนะครับได้เลยครับนักเรียน อ้าวมีคนตอบได้หรือยังครับยังไม่มีครูเจมส์ใบ้นะครับสำนวนนี้มีสามพยางค์นะครับ อ้าว ถ้ายังตอบไม่ได้จะเปิดภาพที่แผ่นภาพที่แปดให้ดูนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มอ้าวมีคนยกมือแล้วนะครับสามพยางค์คืออะไรครับนักเรียน อ้าวตอบว่าหมาหยอกไก่ อ้าวถูกหรือเปล่าไปดูซินะครับ เฉลยหมาหยอกไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อ้าวสำหรับหมาหยอกไก่นะครับหมายถึงใช้เรียกอาการที่ผู้ชายหยอกล้อเกี้ยวผู้หญิงแบบทีเล่นทีจริงนะครับ อ้าวเราไปต่อภาพที่สองกันเลยนะครับ อ้าวหมายเลขอะไรก่อนครับหมายเลขสามนะครับได้ครับนักเรียน โอ้โหยังไม่รู้แน่นอนนะครับอ้าวมีคนบอกหมายเลขห้า ก็ยังไม่รู้นะครับอ้าว มีคนขอหมายเลขแปดนะครับมันคืออะไรกันอ้าวเห็นแล้วนะครับ ตอบได้หรือยังครับนักเรียน มีสี่พยางค์นะครับครูเจมส์ใบ้ให้นะครับถ้าไม่ได้อ้าวครูเจมส์เปิดภาพที่สองให้อีกอันหนึ่งนะครับ อ้าวมีคนยกมือแล้วนะครับตอบว่าอะไรครับ ไม้หลักปักเลนนะครับอ้าวเราไปดูเฉลยกันครับว่าถูกต้องไหมนะครับ อ้าวเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ไม้หลักปักเลนนี่หมายถึงโลเลไม่แน่นอนกลับไปกลับมานะครับเอาแน่เอานอนพึ่งพาไม่ได้นะครับนักเรียน ต่อไป ไปภาพที่สามกันเลยนะครับ เลือกหมายเลขอะไรดีครับ อ้าวหมายเลขเก้านะครับ ไม่รู้แน่นอนนักเรียน อ้าวมีคนยกมือขอหมายเลขห้าอีกแล้วนะครับ โอ้มีคนยกมือตอบแล้วนะครับโอ้เห็นสัตว์สองชนิดนะครับตอบได้เลยนะครับอ้าวตอบว่ายื่นหมูยื่นแมวอ้าวไปดูเฉลยกันนะครับว่าถูกไหมนะครับ อ้าวเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเก่งมากเลยนักเรียนสำหรับยื่นหมูยื่นแมวนะครับหมายถึงแลกเปลี่ยนของของแต่ละฝ่ายในเวลาเดียวกันนะครับอ้าวแลกเปลี่ยนของกันนะครับของแต่ละฝ่ายนะครับอ้าวเราไปต่อกันในภาพที่สี่เลยนะครับนักเรียนอ้าวเลือกหมายเลขไหนดีครับหมายเลขห้าอีกแล้วนะครับ โอ้โหมีเด็กชูกำปั้นอยู่นะครับตอบไม่ได้นะครับเอาหมายเลขอะไรครับหมายเลขสี่นะครับ โอ้มีเด็กสองคนกำลังคุยกันนะครับ อ้าวขอหมายเลขหกอีกได้เลยนะครับนักเรียน ยังตอบไม่ได้นะครับข้อนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ อ่าครูเจมส์บอกไว้นะครับขึ้นต้นในคำว่าสำนะครับ อ่านักเรียนขอเปิดหมายเลขสองอีกภาพหนึ่งได้ครับนักเรียน อ้าวมีคนยกมือแล้วนะครับอ้าวตอบว่าอะไรครับ สำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลอ้าวไปตรวจคำตอบกันนะครับว่าถูกไหมนะครับ อ้าวเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลนะครับซึ่งหมายถึงนะครับการแสดงออกทางการพูดหรือกิริยามารยาทที่จะชี้ให้เห็นถึงพื้นฐานในการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องมีการพูดจาที่ไพเราะนะครับนักเรียน เราไปภาพสุดท้ายกันเลยดีกว่าอ้าวมีคนขอหมายเลขสี่บ้างนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่น่าจะตอบได้นะครับนักเรียนเอาหมายเลขอะไรครับหมายเลขห้าอีกแล้วนะครับ โอ้โหเด็กผู้ชายกำลังปกป้องเด็กตัวเล็กๆปกป้องน้องนะครับปกป้องน้อง อ้าวขอหมายเลขหก โอ้ มีสี่พยางค์นะครูเจมส์ใบ้ให้นะครับค่อนข้างยากนิดนึง บางคนบอกขอหมายเลขเก้าหรือเลขสามดีครับ อ้าวขอเลขเก้าก่อนนะครับโอ้โห มีคนยกมือหรือยังครับอ้าวข้างหลังยกมือแล้วนะครับตอบว่าอะไรครับ ขอดูภาพที่สามเลยครับอ่าได้ครับ โอ้เปิดไปห้าภาพนะครับตามกฎกติกาแล้วนะครับนักเรียนตอบได้ไหมครับ อ้าวมีคนตอบแล้วนะครับตอบว่าหน้าเนื้อใจเสือไปดูเฉลยนะครับว่าถูกไหม อ้าวเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับสำหรับหน้าเนื้อใจเสือนะครับหมายถึงหน้าตาดูใจดีมีเมตตาแต่ใจคอดุร้ายโหดเหี้ยมนะครับโอ้โหคนแบบนี้เราอย่าไปคบนะครับนักเรียน อ้าว สำหรับช่องทางการติดตามนะครับถ้านักเรียนคนใดชอบนะครับเกม เปิดภาพสำนวนไทยนะครับก็สามารถกดติดตามได้ทางช่อง YouTube ครูเจมส์ลพบุรี นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ครูเจมส์ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ครูเจมส์ผลิตคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเจมส์ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ